วันอาทิตย์ที่ 23 มีนาที่จะถึงนี้ท่าน มามอบตัวที่โรงเรียน เข้ามาถึงรายงานตัวตรงจุดเดิมจุดที่ 1 2 3 4 เราจะแบ่งเป็น 4 ห้อง 4 กลุ่ม ท่านก็รายงานตัวตรวจเอกสารที่ให้ไปกรอกและตรวจเอกสารให้เรียบร้อยนำสลิปธนาคารแม็กติดเข้าไป นะครับแล้วก็จ่ายเงินสด 1,310 บาทแล้วเขาจะปั๊มให้ท่านว่าจ่ายเงินแล้วแล้วท่านก็ถือเอกสารนั้นมาที่หอหน้าหอประชุมตรงนี้เพื่อรับเลขประจำตัวนักเรียน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยส่วนลูกหลานของท่านจะต้องขึ้นทดสอบที่ห้องข้างบนนี้4ห้อง ทำไมถึงทดสอบรับหมดแล้วทำไมถึงทดสอบเราต้องการทราบพื้นฐานเด็กเด็กคนไหนเก่งอ่อนวิชาไหนอย่างไรในข้อสอบนั้นจะมีไทยวิทย์คณิต เด็กลูกของท่านใครอ่อนครูประจำชั้นก็จะได้รู้ว่าคนนี้ต้องเสริมคณิตศาสตร์นะคนนี้ต้องเสริมภาษาไทยคนนี้ต้องเสริม วิทยาศาสตร์อย่างไรนะครับจะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของเด็กแต่ละคน